ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลทุกคนขอต้อนรับสู่เรื่องราววันนี้นี่ก็คือชาเลนจ์ตกแต่งหน้าเค้กยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ลุยเลย ไงไงไงมาสนุกไปกับสายรุ้งกัน โห ว้าว ดูดินสอสีพิเศษพวกนี้สิ เพิ่มรสชาติได้ถึงสุดขีดแน่เลย เพียงแค่วาดเพื่อตกแต่งอะนะ ง่ายขนาดนี้เองอะ ดูเหมือนเพื่อนๆจะทำงานหนัก <laughs> แต่งหน้าเค้กแสนอร่อยต้องจริงจังถึงขั้นสุดเลยนะอ๋อ ทั้งสองดูยุ่งจุงเบยเยี่ยมอะพร้อมกันหรือยังลุย <gasps> นมปรากฏออกมาตามที่วาดเลย เจ๋งสุดยอดไปเลยจ้า อยากรู้จังว่าใส่อะไรได้บ้างอีกอะ <gasps> หวานโดนใจได้เวลาสลับกันแล้ว โอเค วาดให้เลยก็แล้วกันเนี่ยควรวาดให้กันดีๆนะจ๊ะ <laughs> โอเคเกือบจะเสร็จแล้วอะ นี่ <laughs> ช็อกโกแลตบาร์ของนายโทนี่ แล้วโทนี่วาดอะไรให้เธอ <gasps> คุณพระรู้สึกว่าลางฉันจะไม่ค่อยดีซะแล้วสิ ไม่ แมงมุม ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ช่วยด้วย ดอลลี่ โทนี่นี่นายทำอะไรลงไปอะ แล้วทีนี้ดอลลี่ถึงได้รู้ว่า มัน <laughs> ทำมาจากเยลลี่ เหรอ เละแล้ว นี่เธอ ดูสิ ดินสอสีกับกระดาษเหรอหมายความว่าไงอ่ะงั้นก็หมายความว่าเราต้องวาดผลงานชิ้นโบแดงงั้นเหรอ อ๋อใช่ พวกเธอต้องไม่เชื่อแน่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะกลายมาเป็นขนมของจริงอย่างกับเสกเวทมนต์เลยอ่ะ <laughs> ดู ลูกกวาด ดอลลี่เธอจะต้องรีบเดินเกมแล้วล่ะเร็วเข้าเร่งมือเร็ว เริ่มเลยม้วนเทป ฮะปากกาโอเคเดี๋ยวรอดูต่อว่าเป็นไง เอาเลยจ้า เรามาวาดกันเถอะนะโอเคโอเค สีเจ๋งดีว่าแต่มองไม่ค่อยออกว่าเป็นไงเดี๋ยวคงจะได้รู้กันเลยนะคะท่านผู้ชม
Wow!
ฮะ พายุฝนลูกกวาด เค้กพัง โถ่ย โทนี่ ดอลลี่ มาตกแต่งเค้กกันนะ ดอลลี่ค่อยๆแตะแล้วก็วาดลงบนเค้กอะ อุปกรณ์วาดจัดเต็มมากจ้ะ ว้าว เป็นหนม perfect สุดๆเท่าที่เคยมีมาเลย ก็มาสิคะ เราต้องใส่ขนมให้เต็มหน้าเค้กซะก่อน ฮะ ช็อกสีเหลืองว่าซ่าน <laughs> ฉันน่ะชอบหน้าแบบนี้จังเลย ยอดอ่ะ โทนี่ นี่นาย เพื่อนคนนี้จริงจังอยากจะทำเงินได้เป็นล้านเลยนะ ว้าว บางทีอาจจะเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย หวังว่ารสชาติคงจะอร่อยน่าดู วิเศษ sprinkles เหรอ อ้อม เลอะหมดเลย โทษทีโทนี่นายต้องชดใช้ด้วยนะ เทค่ะ นี่พวกเธอ มาเริ่มเล่นแอปแล้วก็วาดของอร่อยกันมา นายอยากจะลองไหมโทนี่ โอเค ว้าว
หืม
ทำได้ไงอ่ะโทนี่ iPad ล่ะ เค้กมาลุย และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะจ๊ะ มิส iPad กำลังทำเค้กที่โทนี่วาดในแอปอยู่ สุดยอดเลยค่ะเจ๊ เสร็จแล้วค่ะหนุ่มสุดหล่อ โอ้โห ฉลาดเวอร์ ลองชิมอุ้ยหวานงอมงอมงอมโอ้โทนี่นายไม่มีวันชนะขาดลอยได้หรอก เราจะมาทำซุปเปอร์เค้กกัน โดยไม่ต้องใช้แอปอะไรทั้งนั้นแหละ ยอดเยี่ยมเลยจ้า นั่นมันเหมือนออกมาจากหนังสือการ์ตูนเลยอะไม่เคยทำให้ผู้บรรยายผิดหวังเลยเด้ออร่อยเฟอร์ อะไรอะโทนี่ ฮะ หลบไปสิ ฮะไม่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  เค้กหายไปแล้วนายเอ้ย โทนี่เราจะได้เห็นดีกันเสียใจนะจ๊ะดอลลี่ <laughs> ตอนนี้เลยเราจะมาตกแต่งหน้าเค้กมิ้นท์ชิ้นเอกกันเลย ดูนี้สิ เรามีสี paint ให้ใช้หลากสีสันมากเลย โอ้ yes ได้เวลาใช้นิ้วมือจุ่มสี paint กันแล้ว เริ่มก่อนไม่รอแล้วนะจ๊ะ วาดเสร็จแล้วจ้า
หืม
ทีเนี้ยคิดว่าไงฮะ ดูสิช็อกโกฟ้า โทนี่ได้เวลาเปล่งแสง <laughs> หนุ่มหล่อของเราจะทำได้หรือเปล่า โอ้ยเจ๋ง โดนัทนุ่มๆฟูๆนี่คือพลังวิเศษที่แท้จริง ฟินฝุดๆเลยขอคำหนึ่งได้ป่ะ ดอลลี่ตาเธอละ เดี๋ยวดอลลี่เธอทำอะไรอยู่อ่ะไม่ได้เป็นเค้กของเธอนะเฮ้ยขัดขัดถูถูเฮ้ยเกือบจะได้แล้วเชียวโอ้โหไหวพริบดีมากเจ๊ แต่ฉันไม่หยุดแค่นี้หรอก ลุยลุยลุย นี่อย่างน้อยกรงก็เป็นสีทองนะขอให้โชคดีเอื้อมเค้กถึงนะจ๊ะ เฮ้อเค้ก ยอดเยี่ยมดอลลี่ เฮ้ย ไงพวกเธอมาเล่น challenge icing สีรุ้งกันเลยดีกว่ามันต้องสนุกแน่ ฮะ ผู้คุมสควิดเกมน่ากลัว <laughs> สุดยอดค่ะคุณดอลลี่ ไปดู icing กันเลยนะคะอ๋อใช่ค่ะดูน่าอร่อยมากเวอร์ ใส่ลงไปให้ครบทุกรสชาติเลยต่อมา สมบูรณ์แบบ เทลงไปบนเค้กเลยนะคะนี่ไงเค้กสีรุ้งที่น่าทึ่งที่สุดเท่าที่เคยมีมาเธอนี่มันอัจฉริยะ มาดูกันว่าเขาจัดการกับ challenge นี้ยังไง เททุกรสชาติแบบไม่ระวังมากเลยนะเนี่ย เจ๋ง <gasps> ได้เวลาโปรยผงพริกกันแล้ว เผ็ดนรกแตกยุ้ย <laughs> ชื่อ โชนี่ <laughs> ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเอ้ย นี่อะไรอ่ะตัวเลขอ่ะแปลกจริง ฮะ โอเคเค้กมาแล้วจ้าและเดี๋ยวนี้นะ ดินสอแท่งยักษ์และดินสอสีสำหรับคุณโทนี่มาขีดเขียนวาดของอร่อยกันเถอะอยากรู้จังว่าจะได้อะไร <laughs> และก็สงสัยว่าดอลลี่จะทำอะไรกับดินสอยักษ์ของเธอจังเลยอะ ฮะ นี่เธอจ๋ามันไม่ใช่ขนมนะจะกัดแบบนั้นได้ยังไงอะนี่เร็วรีบวาดเร็ว โทนี่เสร็จแล้วเนี่ย บนเค้กก็เต็มไปด้วยช็อกแสนอร่อย ฉันก็มีแผนเหมือนกันนั่นแหละนะ super glitter ว้าวว้าวว้าว หวานหวาน ใส่หัวใจแบบจุกๆเลยพร้อมสำหรับวันวาเลนไทน์แล้วจ้า <laughs> โทนี่ <laughs> อิจฉาเหรอไม่มีปัญหาหรอกเนอะ ก็แค่ทำแบบพิเศษสุดๆอะอะไรอะอยากรู้จังเบยเดาว่าเดี๋ยวก็คงจะได้รู้ละค่ะ ดูนี่นะทุกคน ซุปเปอร์คอนปอนเย้ย ทำไมไม่ได้ล่ะฮะ ไม่มีใครสามารถทุบเค้กก้อนนี้ได้เว้นก็แต่ หยุด ปุ่มวิเศษที่ทำให้คนและเค้กขยับบ่ได้ ทีนี้ก็ทุบให้เต็มที่เลย โอเคมาดู reaction ของเธอกัน ขยับได้ ไม่ <laughs> เค้กฉันไงพวกได้เวลาแต่งหน้าเค้กแล้วแค่เห็นของตรงหน้าก็ชอบแล้วเนี่ย <laughs> เหมือนกัน เริ่มกันเลยมะ ฉันมีแผนไปสู่ความสำเร็จแล้วล่ะหล่อสำคัญมาก ใช่เธอทำได้นะแค่เทสีพวกนั้นลงไป ทีเนี้ยก็ได้เวลาลุยกันแล้ว <laughs> ใช่เลยเนี่ยต้องเจ๋งมากแน่ เอาเลยว้าวเธอทำขนมแสนหวานจากหลอดอย่างนั้นเหรอสุดยอดอะเข้ากับเค้กของเธอแบบว่าสุดยอดมากเจ รอชมผลงานชิ้นเอกชิ้นนี้แทบไม่ไหวแล้วค่ะ พร้อมไหม ดูเลยเค้กสีรุ้งว้าว โทนี่ เห็นแล้วชอบเลยใช่ปะ แต่แย่จังเลยนายน่ะกินไม่ได้ ได้ ให้มันรูดดำรูดแดงกันไปเลย โอ้ยตายสิ แล้วนี่นายจะมีแผนต่อก่อนยังไงกันล่ะฮะเนี่ย ไม่รู้สิ ลูกตาทำมาจากเยลลี่ แต่ อย่าดอลลี่นะไม่รู้หรอก คิดว่าไง <laughs> โดเล่ ฝันดีนะแคนดี้ควีน <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะเราปล่อยคลิปใหม่ๆออกมาตลอดเลยอย่าลืมกด sub แล้วกดกริ่งกริ๊งกริ๊ง เอาล่ะบ๊ายบาย